สวัสดีครับ มาดูสินค้า ไอ ที อีกตัวหนึ่งที่เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต แล้วก็การสำรองไฟนะครับ เป็นสินค้าที่รู้สึกว่าชอบหลังจากที่ซื้อมาใช้เองนะครับ ก็เลยอยากจะเอามาแชร์เผื่อจะตรงใจหลายๆท่านนะครับ สินค้าตัวนี้อยู่ที่ราคาไม่เกิน ห้าร้อย บาทเท่านั้นเองกับการใช้งาน ผมซื้อมาในราคาประมาณ สามร้อย กว่าบาทเองนะครับ ก็รู้สึกว่าค่อนข้างชอบนะ มาดูกันเลยดีกว่านะครับ เนี่ยครับสินค้าลองอ่านสเปคนิดนึงนะครับ กล่องมาเป็นแบบนี้เลยส่งจากจีนนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่ามีในร้านไทยหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปสำหรับสินค้าตัวนี้นะครับ ก็เป็น UPS Model ดี ยู สอง เอส เอ็กซ์ เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับ รับไฟ สองร้อยสี่สิบ โวลต์นะครับ Output สิบสอง วัตต์ Max จ่ายไฟ ห้า โวลต์ สอง แอมป์ได้ แล้วก็ เก้า โวลต์ หนึ่ง แอมป์ได้ สิบสอง โวลต์ หนึ่ง แอมป์ได้นะครับ ประมาณนี้นะ ค่อนข้างดี ผมซื้อมาใช้สำรองไฟให้กับตัวเราเตอร์ หรือไม่ก็กล้องนะครับ แต่โดยวัตถุประสงค์หลักๆ ก็คือเอามาสำรองไฟให้กับเราเตอร์อย่างที่เห็นนี่แหละนะครับ การใช้งานไม่ได้ยุ่งยากนะครับ เดี๋ยวจะต่อให้ชมเลย มาดูสินค้านิดนึง นี่ปลั๊กตัวนี้ ปลั๊กตัวนี้ที่ให้มาเข้าใจว่าถอดได้ไหม ไม่ได้นะครับ เหมือนเขาจะใส่มาล็อกตายแบบนี้ ส่วนฝั่งนี้เป็นบอกสเปค Mini DC UPS นะครับ โมเดล แล้วก็แบตเตอรี่ Capacity สามจุดเจ็ด โวลต์ ห้าพัน มิลลิแอมป์ประมาณนี้ รวมกันเท่ากับ สิบแปดจุดห้า วัตต์ชั่วโมงนะครับ โอเค ใช้งานได้มากขนาดไหน ผมทดสอบแล้ว เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ ก่อนอื่นมาดูในส่วนของส่วนประกอบ มี on off อยู่ตรงนี้นะครับ อ้าว โอ้ย โทษที ปิดไปแล้วนะครับ เอาใหม่ ในการใช้งานถ้าเราเสียบปกติเขาต้อง on ไว้นะครับ แล้วก็เสียบทิ้งไว้อย่างนี้ ปล่อยให้เขาชาร์จไป ผมเสียบมา สอง วันนะครับ ก็รับรองว่าแบตเต็มแน่นอน หลังจากเต็มไฟจะขึ้นเป็นสีน้ำเงิน สาม จุดแบบนี้ถือว่าเต็มแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเราชาร์จไฟอยู่ ตัวนี้จะขึ้นเป็นสีส้ม แล้วจะดับเมื่อชาร์จเต็มนะครับ ก่อนที่ผมจะทดลองเนี่ย ผมปล่อยให้ชาร์จเต็มแล้วไฟตัวนี้ดับแล้ว สาม ขีดนะครับ ผมเปิดตัวเราเตอร์ที่เป็น Tenda ตัวนี้ ต้องการไฟ สิบสอง โวลต์ หนึ่ง แอมป์นะครับ ตามนี้นะที่เขาเขียนเอาไว้ ไฟ หนึ่ง จุด ใช้งานได้ประมาณ สอง ชั่วโมงเต็มนะครับ หมายความว่าถ้าหมด สาม จุดผมก็ประเมินเองคิดว่าน่าจะได้สัก หก ชั่วโมงกับการใช้งานอุปกรณ์ตัวเดียวตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นพอร์ต พอร์ตที่ให้มาตัวนี้จะเป็น ห้าจุดห้า มิลนะครับ ก็คือพอร์ตกล้องวงจรปิดบางรุ่น แล้วก็พอร์ตของ สี่จี Router แบบนี้แหละ ผมค่อนข้างจะชอบมากเลยสำหรับตัวนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้ตัวนี้น่าจะเป็นช่องระบายความร้อนนะครับ แล้วก็จะมี ปรับไฟปรับเป็น output เก้า โวลต์ สิบสอง โวลต์ แล้วก็ ห้า โวลต์นะครับ ขึ้นอยู่กับการใช้งาน ส่วนใหญ่ก็จะเป็น เก้า กับ สิบสอง ถึงจะเป็นพอร์ตขนาด ห้าจุดห้า มิล แต่ถ้าเกิดเป็นไฟ ห้า โวลต์ หนึ่ง แอมป์ สอง แอมป์ คิดว่าจะต้องแปลงหัวนะครับ แปลงหัวตัวนี้จากแบบ ห้าจุดห้า ไปเป็นหัวเล็ก หรือเป็นหัว ไมโคร ยู เอส บี หรือเป็นหัวอื่นๆนะครับ อาจจะต้องหาอุปกรณ์แปลงนะครับ แต่เบื้องต้นที่ผมซื้อมาเนี่ย เอามาใช้กับเราเตอร์แบบนี้แหละนะครับส่วนตรงนี้ที่เห็นบวกลบคือสามารถต่อแบตเพิ่มได้ แต่คิดว่าคงไม่จำเป็นครับ ตัวนี้สำรองไฟให้กับเราเตอร์ที่กินไฟขนาด สิบสอง โวลต์ หนึ่ง แอมป์นะครับ ตัวนี้แหละใช้งานได้ก็น่าจะประมาณ หก ชั่วโมงนะ สบายชิลๆนะครับ พกไปไหนมาไหนได้ ก็โอเคมาก เวลาที่เราชาร์จนะครับ ก็แค่เสียบเอาไว้แบบนี้นะ ลองดูแบบนี้ เสียบลงไปนะครับ ลองสังเกตดูไฟขึ้น แบบนี้จริงๆก็ปล่อยให้เขาชาร์จไปเรื่อยๆครับ ตัวนี้เขาจะชาร์จไปจนเต็ม ก็ปล่อยอย่างนั้นแหละ ถ้าไม่ใช้จะไม่ร้อน ถ้าเสียบกับตัวเราเตอร์มีการใช้งานไฟตัวนี้ก็จะอุ่นๆนิดนึงไม่ร้อนนะครับ อุ่นๆนะ ผมทดสอบแล้วค่อยมารีวิวนะครับ เห็นไหมครับ เขากำลังชาร์จอยู่ ชาร์จขึ้นไป ก็เป็นเสมือน UPS เสียบทิ้งไว้เลยแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าไฟมาเขาก็จะปล่อย ปล่อยไฟผ่านตรงนี้ แล้วก็มีการชาร์จแบตเตรียมพร้อมเสมอ ถ้าไฟดับอ่านี่นะครับ สังเกตดู แล้วก็ดูตัวนี้ ทำงานได้ค่อนข้างโอเคเลย ผมชอบมากๆนะครับ อยากจะแนะนำราคาไม่แพงด้วย ราคาแค่หลักร้อยเท่านั้นเอง ตามลิงก์เข้าไปดูได้เลยครับ ผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วก็ในคอมเมนต์เช่นเดิมนะครับ ทุกๆสินค้าก็เอามาแนะนำพร้อมกับ อยากจะให้เข้าไปอ่านสเปคเองเผื่อจะตรงใจ ถ้าต้องการอยู่ตัวนี้ work สุดๆเลยนะครับ ก็อาจจะซื้อเพิ่มเผื่อเราเตอร์ตัวอื่นด้วย แต่ก็คิดว่าส่วนหนึ่งมี UPS อยู่แล้วทั้งสองบ้านเลยก็อาจจะไม่จำเป็น แต่ตัวนี้เอาใส่กับตัว Portable Wi-Fi ตัวนี้พกไปไหนมาไหนด้วยค่อนข้าง work เลยครับ ถ้าใครมี Tenda ตัวนี้แล้วอยากพกไปร้านกาแฟไปชิลๆบริเวณที่เป็น slow life นะครับเอาตัวนี้แหละนะครับพกไปไหนมาไหนได้เจ๋งมากๆนะครับ เราไปนั่งทานกาแฟก็เสียบเราเตอร์ตัวนี้มา เป็นการแอบชาร์จไปด้วย แล้วก็ใช้เน็ตไปด้วยนะครับ แล้วหลังจากนั้นออกมามันก็เป็น UPS สำรองครับ ตัวนี้ถือว่าเป็น power bank ได้เลย แต่ขึ้นอยู่กับพอร์ตนะครับ ว่าคุณจะสามารถหาพอร์ตมาแปลงตัวนี้จาก ห้าจุดห้า มิลไปเป็นพอร์ตอื่นๆได้ไหมนะครับ แต่ตัวนี้ work มาก ราคานี้โอ้โหสุดๆเลยนะครับ รู้สึกดีมาก ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ลองตามเข้าไปดูในลิงก์ที่ผมใส่ไว้ให้นะครับ ตัวนี้ซื้อมาจาก Lazada นะครับ ลองเข้าไปดูนะ จริงๆอาจจะมีหลายแพลตฟอร์มก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ